ไม่หวั่น หวังไว้ คงสักวัน อาจได้เจอ
หากรัก รอวันฉันรักเธอ ปลูกรัก ล้วนเป็นเพลงดังในความทรงจำต่อ อ๊อด คีรีบูน เจ้าของฉายาลูกคอ 7 ชั้น แห่งวงการเพลงไทยยุค 80 ค่ะ หากสิ่งที่ช็อกแฟนเพลงคือแทบไม่มีใครรู้ว่า อ๊อด คีรีบูนกำลังต่อสู้กับโรคร้าย มีการเปิดเผยเพียงสั้นๆ จาก Facebook ของนักร้องนักแต่งเพลงร่วมยุค ชมพู ฟรุตตี้ บอกว่ามะเร็งสมอง คือสาเหตุที่ทำให้ อ๊อด คีรีบูนจากไปอย่างไม่มีวันกลับ โดยพี่ชมพูโพสต์ข่าวว่าอำลาอาลัยเพื่อนรัก ร่วมส่งกำลังใจให้เอก น้องเอิร์กและครอบครัวถมยาปริวัติ ด้านเพจ อ๊อด คีรีบูนแฟนคลับเผยว่า 22:15 นาทีเป็นเวลาจากลา ขอขอบคุณทุกๆความรักในนามครอบครัวของพี่อ๊อด ในวัยเลข 5 อ๊อด คีรีบูนยังคงอยู่กับเสียงเพลงค่ะ นี่คือภาพการขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งสุดท้ายเมื่อปลายปี 2563 คอนเสิร์ตคิดถึงโดยหนึ่งจักรวาลนะคะ แม้ไม่มีผลงานใหม่ แต่พี่อ๊อดเป็นหนึ่งในนักร้องไม่กี่คนค่ะ ที่ยังใช้เพลงดังเพลงเดิมได้เต็มที่ เพราะถือลิขสิทธิ์ด้วยตัวเอง ย้อนกลับไป 30 กว่าปีก่อนค่ะ วงคีรีบูนนี่ไม่ต่างจากบอยแบนด์ยุคนี้นะคะ วงโด่งดังเปรี้ยงเลยตั้งแต่อัลบั้มแรก หากรักปี 2526 จนได้ไปออกรายการโลกดนตรี แต่จากคำสัมภาษณ์ของนักร้องนำคนนี้บอกว่าดังที่สุดเดี๋ยวคงจะเป็นอัลบั้มที่ 2 ค่ะ รอวันฉันรักเธอ มียี่ปัวมารอหน้าบริษัทตั้งแต่ตี 4เพื่อซื้อเทปไปขาย ตอนนั้นพี่อ๊อดยังเรียนมหาวิทยาลัยนะคะ อยู่คณะเศรษฐศาสตร์จุฬาค่ะ ต้องเรียนไปทัวร์คอนเสิร์ตไปพร้อมกัน ซึ่งหลังจากฉีกสัญญาค่ายฝ่ามรสุมหนี้สินและออกจากวงการ พี่อ๊อด คีรีบูนหันไปลุยธุรกิจด้านการศึกษานะคะ สร้างหลักสูตรพัฒนาเด็กตั้งแต่อนุบาล โดยใช้กระบวนการทางดนตรี และไม่นานมานี้เมื่อปลายกันยายนมีภาพนี้ค่ะจากเพจโรงเรียน โพสต์ว่าครูอ๊อดและทีมคีรีบูนรอวันพบกับนักเรียน เป็นรูปอ๊อด คีรีบูนบนโต๊ะเรียนไม้รอยยิ้มสดใสนะคะ ดูภายนอกดูแข็งแรงอย่างที่เป็นมา ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเป็นช่วงเวลาสุดท้าย ที่วงการเพลงไทยเราสูญเสียอีกหนึ่งซุปเปอร์สตาร์ในวัย 57 ปีค่ะ